ธีทำให้แฟนหึงเราแบบสุดๆนะครับ มีการศึกษานะครับเกี่ยวกับความหึงหวงนะครับ อันนี้มาจากเว็บไซต์ Psypost Psychology คือมันมีนักวิจัยคนหนึ่งนะครับ ชื่อมอนเมดิกเซนเขาค้นพบว่ามนุษย์เราเนี่ยมักมีความเชื่อเกินจริงมากกว่าเดิมถึง 2 เท่า ยกตัวอย่างนะครับ เช่น ลูกน้องเนี่ยซื่อสัตย์กับเราหนึ่งครั้ง เราจะเกิดความเชื่อว่าลูกน้องคนนี้เนี่ยซื่อสัตย์มากๆเลยนะครับ คือเชื่อมีความเชื่อเกิน 2 เท่าหรือเพื่อนช่วยเหลือเรา2ครั้ง เราจะมีความเชื่อว่าเอ้ยคนคนนี้ช่วยเหลือเราตลอดเลย หรือเช่นแฟนนอกใจ1ครั้ง เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแฟนเราเนี่ยนอกใจตลอดเลย หรือแฟนโกหกเรา2ครั้ง เราจะรู้สึกว่าเนี่ยแฟนเนี่ยนะครับโกหกเราตลอดเลย การทำให้แฟนหึงสามารถกระชับความสัมพันธ์ได้ให้มันดีขึ้นได้ แต่การใช้วิธีการเราต้องใช้อย่างระมัดระวัง และในขอบเขตเพื่อให้มันเหมาะสมนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบที่มันไม่ดีนะครับ ต่อความสัมพันธ์รวมถึงการสร้างความไม่ไว้วางใจในคู่รัก เพราะงั้นเนี่ยก็ใช้กันพอประมาณ การมีเพื่อนต่างเพศมาคอมเมนต์บนโซเชียลมีเดียของเราจำนวนเยอะๆ สิ่งนี้ก็จะทำให้แฟนเนี่ยคิดเกินความเป็นจริงนะครับ จริงๆมันอาจจะมีการคอมเมนต์ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะครับ แต่มันจะทำให้เขาแอบคิดว่าเฮ้ย หรือ เรากับเพื่อนคนไหนในนี้นะครับแอบกิ๊กกันอยู่กักกิ๊กกักกันอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันมีคนไหนแอบชอบเราอยู่หรือเปล่า มันทำให้เขาสนใจเรามากขึ้น มันทำให้เขาหึงหวงและเป็นห่วงเรามากขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะสมองมนุษย์จะคิดมากกว่าความเป็นจริง เกินไปมากถึง2เท่านะครับ เพราะงั้นเนี่ยสิ่งนี้ก็จะทำให้แฟนเนี่ยนะครับหึงหวงเรามากขึ้น ใส่ใจเรามากขึ้น ตามส่องตามติดชีวิตของเรามากขึ้น